สวัสดีครับ ช่อง betsand วันนี้จะมาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ หก กันนะครับ จ่าฝูงประจำสัปดาห์ที่ หก ตกเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง หก นัด ชนะทั้ง หก นัด มีทั้งหมด สิบแปด คะแนน อันดับที่ สอง ลิเวอร์พูลแข่ง หก ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง มีทั้งหมด สิบหก คะแนน อันดับ สาม ไบรตันแข่ง หก ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง มีทั้งหมด สิบห้า คะแนน อันดับที่ สี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง หก ชนะ สี่ เสมอ สอง มีทั้งหมด สิบสี่ คะแนน อันดับที่ ห้า อาร์เซน่อลแข่ง หก ชนะ สี่ เสมอ สอง มีทั้งหมด สิบสี่ คะแนน อันดับที่ หก แอสตันวิลล่าแข่ง หก ชนะ สี่ แพ้ สอง มีทั้งหมด สิบสอง คะแนน อันดับที่ เจ็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่ง หก ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มีทั้งหมด สิบ คะแนน อันดับที่ แปด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง หก ชนะ สาม แพ้ สาม มีทั้งหมด เก้า คะแนน อันดับที่ เก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง หก ชนะ สาม แพ้ สาม มีทั้งหมด เก้า คะแนน อันดับที่ สิบ คริสตัล พาเลซแข่ง หก ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง มีทั้งหมด แปด คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด ฟูแล่มแข่ง หก ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง มีทั้งหมด แปด คะแนน อันดับที่ สิบสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง หก ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม มีทั้งหมด เจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสาม เบรนท์ฟอร์ดแข่ง หก ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง มีทั้งหมด หก คะแนน อันดับที่ สิบสี่ เชลซี แข่ง หก ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม มีทั้งหมด ห้า คะแนน อันดับที่ สิบห้า เอเวอร์ตันแข่ง หก ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มีทั้งหมด สี่ คะแนน อันดับที่ สิบหก วูฟแฮมตัน วันเดอร์เรส แข่ง หก ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มีทั้งหมด สี่ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด บอร์นมัธแข่ง หก เสมอ สาม แพ้ สาม มีทั้งหมด สาม คะแนน อันดับที่ สิบแปด ลูตันทาวน์แข่ง ห้า นัด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มีทั้งหมด หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เบอร์นลีย์แข่ง ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มีทั้งหมด หนึ่ง คะแนน ส่วนบ๊วยประจำสัปดาห์ที่ หก ตกเป็นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่แข่งไปแล้ว หก นัด เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปทั้งหมด สี่ นัด มีทั้งหมด หนึ่ง คะแนน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง betsand ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเรา ส่วนสัปดาห์หน้าอันดับไหนจะพุ่งขึ้น หรือดิ่งลงเหว ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ